Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เกมฮั้วตั้งรัฐบาล ดีลไม่ลับ พี่ใหญ่นายเก่า ประวิตร ติดบ่วงเกม 8 ปีที่รอคอย แม้ประวิตรจะไม่ได้เปิดดีลลับกับทักษิณด้วยตัวเอง แต่ขบวนการคนข้างกายของประวิตรทั้ง 4 ป.ผู้กองมนัสก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลชินวัตร และมีกระแสข่าวถึงการวางเกมซ่อนกลมาหลายครั้งท่ามกลางกระแสข่าวลึกแต่ไม่ลับ ทั้งวงในวงนอกการเมือง เรื่องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พี่ใหญ่3 ป.มีดีลกับโทนี่ทักษิณชินวัตร พร้อมจับมือตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง ขณะที่อีกกระแสระบุว่าอาจจับมือกันทันทีหากเกิดอุบัติเหตุการเมืองจากการวินิจฉัยประเด็นร้อน วาระนายก 8 ปี ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ให้พลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งนายก หลังวันที่ 23 สิงหาคมนี้ เมื่อตรวจสอบรอบด้าน ข้อมูลจากคนวงในการเมืองยืนยัน ว่าประวิตรและทักษิณไม่เคยเปิดดีลเจรจากัน2 ต่อ 2 แต่มีกระบวนการของคนข้างกายพี่ใหญ่3 ป.คอยวางเกม วางยุทธศาสตร์ให้เสร็จสรรพโดยเฉพาะ 4 ป.ผู้อยู่เบื้องหลังกบฏล้มประยุทธ์ในศึกซักฟอกเมื่อกันยายน 2564 รวมถึงการโหวตสวนป.ป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในศึกซักฟอกครั้งที่ผ่านมา รวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยที่สัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลชินวัตร ซึ่งการเคลื่อนเกมของผู้กองมนัสในช่วงก่อกบฏล้มประยุทธ์ก็ถูกเชื่อมโยงกับทักษิณ โดยทั้ง 4 ป.และผู้กองมนัสมีความคับแค้นส่วนตัวกับพลเอกประยุทธ์ จึงไม่แปลกที่จะคอยบัญชาเกมเพื่อช่วงชิงอำนาจมาครอบครอง แม้จะยังไม่บรรลุเป้าหมาย แต่การเมืองไม่มีอะไรแน่นอน โดยเฉพาะการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง หากบิ๊กป้อม ประวิตรบัญชาการพรรคพลังประชารัฐได้เบ็ดเสร็จ และ control 250 สว.บางส่วนได้ โอกาสจะจับมือสมานฉันท์ขั้วตรงข้ามย่อมเป็นไปได้สำทับกับข่าวของหมอระวี นายแพทย์ระวีมาชมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ที่เบรกแตก ผิดหวังจากสูตรหาร 500 ออกมาสาวไส้ในสภาว่า เท่าที่ทราบกระแสข่าวลือตอนนี้ หากนายกถูกตัดสินครบวาระ 8 ปี น่าจะมีขบวนล็อบบี้ ไม่ให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ดำรงตำแหน่งนายก เพราะการโหวตเลือกต้องใช้เสียงสว 250 เสียงด้วย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเอานายกคนนอกเป็นก๊อกสองซึ่งตรงนี้เต็งหนึ่งน่าจะเป็นพลเอกประวิตรแต่มีเงื่อนไขระบุว่าการที่พลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกได้ต้องใช้เสียงโหวตฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งด้วยข่าวลือระบุชัดว่ามีการฮั้วกันระหว่างคนสองคนใครมีอิทธิพลบารมีมากพอที่จะไล่สสและสวกลับบ้านได้และใครมีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทย ยี่ห้อหมอระวีแม้เป็นพรรคเล็กแต่รับรู้กันดีว่าคือสายตรงเบอร์หนึ่งตึกไทยคู่ฟ้าเพราะหลายครั้งที่การขยับเกมมักสอดคล้องกับท่าทีบิ๊กรัฐบาลดังนั้นประเด็นข่าวลือเล่าอ้างจากปากหมอระวีจึงถูกอ่านทางว่ามาจากตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อสกัดความเคลื่อนไหวของคู่แข่งคู่แค้นของนายกประยุทธ์หรือไม่นอกจากนี้ยังพบความเคลื่อนไหวของเพจข่าวใกล้ชิดกับพรรคสีน้ำเงินที่ออกมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของ3ป.ทักษิณที่สามารถสานสัมพันธ์กันได้หากสมประโยชน์หลังการเลือกตั้งรอบหน้าคีย์แมนแห่งพรรคสีน้ำเงินย่อมรู้ดีว่าไม่มีทางผูกมิตรกับทักษิณและเพื่อไทยได้และแทบไม่มีโอกาสเป็นตัวเลือกในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย จึงไม่แปลกที่เพจข่าวในเครือข่ายเริ่มนำเสนอมุมมองเกมฮั้ว3ป.และทักษิณออกมาขยายผลเพราะหากตกขบวนเที่ยวหน้าโอกาสจะอยู่ในแดนฝ่ายค้านยาวนานแน่นอนจากนี้จึงต้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวของพี่ใหญ่ประวิตรผู้กุมกำหนดชะตาของน้องเล็กประยุทธ์จะเลือกเส้นทางการเมืองในอนาคตที่ไม่ไกลนี้อย่างไรเมื่อนายเก่าอย่างอดีตนายกทักษิณไม่ปฏิเสธไมตรี ด้านอนุรักษ์นิยมระแวงประวิตรคิดการใหญ่กรณีสถานะนายก8ปีของพลเอกประยุทธ์จับตาซุปเปอร์ดีลข้ามขั้วเพื่อไทยและพลังประชารัฐ เงื่อนปมอำนาจประวิตรตกอยู่กลางวงสงครามข่าวกรณีตีความสถานะนายก8ปีของพลเอกประยุทธ์ปีกอนุรักษ์นิยมก็ระแวงประวิตรคิดการใหญ่จะเป็นนายกหากมีการวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์พ้นเก้าอี้สัปดาห์นี้สปอตไลท์การเมืองสาดจับที่ปมวาระ8ปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและประเด็นนี้ถูกลากออกไปสู่ท้องถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 9 สิงหาคม 2565 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ตอบคำถามเรื่องปมสถานะนายก 8 ปีว่าทุกอย่างอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกไม่ครบ 8 ปีก็ไปต่อ เมื่อครบแล้วก็ว่ากันว่าจะเอาใคร ไม่ใช่ผม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรู้ดีว่าตัวเองตกเป็นเป้าการโจมตีจากบางฝ่ายจึงชิงออกตัวว่าไม่ใช่ผมดังที่ทราบกันพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรต่างก็มีคนใกล้ชิดและกองหนุนคนละกลุ่มกรณีตีความสถานะ8ปีนายกจึงถูกโยงเข้ากับประเด็นกติกาเลือกตั้งสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อพลิกจากหาร500เป็น100กองหนุนลุงตู่บางกลุ่มฟันธงเลยว่าลุงป้อมจับมือคนแดนไกลเล่นเกมสภาล่มเพราะต้องการเปลี่ยนสูตรหาร500มาเป็นหาร100เข้าทางพรรคเพื่อไทยในที่สุดประวิตรก็เปิดเผยเหตุผลที่แท้จริงว่าต้องการกติกาบัตร2ใบโดยไม่สนใจหาร100หรือหาร500เพราะต้องการสสเขตเป็นหลักไม่เน้นสสบัญชีรายชื่อเนื่องจากนักเลือกตั้งอย่างวิรัชรัตนเศรษฐ์และสมศักดิ์เทพสุทินคอยกระซิบลุงป้อมว่าเอาบัตร2ใบดีที่สุดไม่บีบชาวบ้านเลือกสสพรรคหนึ่งเลือกสสบัญชีรายชื่ออีกพรรคหนึ่งเมื่อนักข่าวถามว่าพลเอกประวิตรเปิดดีลลับกับพรรคนั้นพรรคนี้ลุงป้อมตอบสวนทันทีว่าผมจะดีลกับใครผมไปต่างจังหวัดทุกวันสื่อก็เห็นสำหรับอนาคตพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรกล่าวว่าจะไปรู้ได้อย่างไรเรื่องของอนาคตให้ผลเลือกตั้งออกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันประโยคนี้ของลุงป้อมทำเอาคอการเมืองหูผึ่งอาการหวาดระแวงประวิตรของปีกอนุรักษ์นิยมสายลุงตู่นั้นมาจากเหตุการณ์กบฏผู้กองเมื่อปีที่แล้วและมีความเชื่อว่าพี่จะโค่นน้องป้อมจะคว่ำตู่ ความเคลื่อนไหวแปลกๆของสรัญวุฒิ สรัญเกต สส.อุตรดิตถ์ พรรคเพื่อชาติที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีลลับโค่นตู่ชูป้อมโดยมีผู้อยู่เบื้องหลังชื่อย่อว่าพอพานประเด็นโค่นตู่ชูป้อมสส.ศรัณย์วุฒิได้อธิบายในสภามาแล้วครั้งหนึ่งจึงทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าสส.หนวดงามเล่นเกมของใครต่างจากนายแพทย์ระวีมาชมาดล สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ที่ใกล้ชิดฝั่งทำเนียบรัฐบาลมากกว่าป่ารอยต่อนายแพทย์ระวีเชื่อว่าเกมแก้รัฐธรรมนูญที่พลิกไปพลิกมาจากหาร100เป็น500แล้วกลับมา100อีกน่าจะมีการเกี่ยวพันกับการตัดสินครบวาระ8ปีของนายกถ้ามีการวินิจฉัยว่าสถานะนายกพลเอกประยุทธ์ครบแล้วก็ต้องสรรหาคนใหม่นายแพทย์ระวีวิเคราะห์ว่าการเลือกนายกในสภาไม่จบที่ก๊อกแรกจากนั้นก็ต้องไปเอานายกคนนอกเป็นก๊อกที่สองน่าจะเป็นพลเอกประวิตรแต่มีเงื่อนไขว่าพลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกได้ต้องใช้เสียงโหวตฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งด้วย ด้วยข้อมูลนี้นายแพทย์ระวีจึงเชื่อเรื่องพลิกเกมสูตรคำนวณสสจากหาร500เป็น100ผูกโยงเรื่องปม8ปีสถานะนายกอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ